สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับ ติดตามจานเท่ครับ เจ้าเขียวมรกต กับงานขุดสระประมาณเนื้อที่หนึ่งไร่นะครับนี่เกือบเกือบหนึ่งไร่ นี่ครับ บรรยากาศ เดี๋ยวเราจะลงชั้นสองครับ จานเท่บอกว่าจะลงชั้นสอง ลั่นแน่ครับทีมงาน <laughs> จะขอบอกว่าเอาลึกลงไปประมาณเมตรห้าสิบครับ เพราะว่าต้องการน้ำไว้ใช้ในการเกษตรครับ ถ้าตื้นมากเดี๋ยวช่วงหน้าร้อนเมษานี่ น้ำจะไม่พอใช้ครับ ดินสวยครับ ดินร่วนผสมดินเหนียว มาเจาะดูวันแรกนี่ คิดว่าจะขุดไม่ได้นะครับ <laughs> เพราะว่าน้ำออกเร็วมากเลย แต่อยู่ไม่ได้กับเครื่องสูบน้ำครับ <laughs> ออกไม่ทันเครื่องสูบ สุดจัดครับจานที่ฝีมือไม่ธรรมดาครับ แน่ มียกโป้ด้วย <laughs> จานเท่ ตักวันละร้อยกว่าเที่ยวนะครับในจานเท่นี่ ปาตุงนี่ยิ้มแป้นเลย <laughs> จากปกติปีที่แล้วนี่ ตักวันละสูงสุดนี่วันละแปดสิบนะ แปดสิบนี่ถือว่าเยอะสุดแล้วเจ็ดสิบแปดสิบ มาปีนี้จานเท่จัดหนักจัดเต็มครับ วันละร้อยสิบร้อยสิบห้าเที่ยวร้อยยี่สิบเที่ยว ปัดตรงนี่ยิ้มแบบ ไม่หุบเลยครับ <laughs> เดี๋ยวไปคุยกับจานเท่หน่อยเป็นไงบ้าง
เนี่ยเหรอ
เอาสวัสดีครับจาน
สวัสดีครับผม
เป็นไงบ้าง
หนาว
หนาว โอ้ยใส่กางเกงนั่นดิ
วันนั้นสักวันนั้นสัก
<laughs> จานเท่นี่จะลงไปเอาข้างล่างป่ะ โอ้ลั่นแน่เนาะ กะว่าเอาชันๆเลยเด้อ เพราะว่าทีมงานมีแต่รถแรงๆ
ญาติเขาห้องให้นะ
นะ จัดเลยจัดเลยจัดไอ้รถคันน้ำเงินน่ะจัดหนักๆอ่ะ
ขอผ่ามึงเศร้าว่าให้เดี๋ยวตักกี่ต้มให้
ว่า <laughs> นี่ครับจ้ะ
แต่ลูกชายอ่ะ
อ๋อยังไม่เสด็จหรอก
<laughs> ลูกชาย
<laughs> ยังไม่ ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่น
แข็งดีเลย
แข็งแข็ง แข็งคือคนคนขับปะ
พวกเขาแข็งวันนี้
เออแข็งกว่านี้อีก <laughs> นี่ครับ อาจารย์เทพว่าเดี๋ยวจะไปชักล่องครับชักล่องฝั่งนู้นให้น้ำมันซึมไปนู่น แล้วกลับมารอบสองก็เก็บเรียบเลยครับนี่ชั้นล่าง เดี๋ยวเราจะขุดวันนี้เป็นวันสุดท้ายครับอยู่ที่นี่ เราจะย้ายครับ เราจะย้ายไปเอางานด่วนก่อน มีงานด่วนอยู่ประมาณ พันเที่ยว
เจ้า
ฮะ
เจ้าเขาว่าเขา อันพวกเขาพวกเราเขาว่าข่อยเนาะ
ว่าไง
จานเทครับเปลืองแสนพันชิบหายเลยครับ
<laughs>
โอ้ย
ผมชอบเปลี่ยนอีกแล้ววะ
ว่า
อ๋อ
สุดแล้วสุดแล้ว
ตัวนี้ดิ ชักล่องไปเลยยาวเลย ชักเลย
ไอ้ชักคือไปชัก อาจจะพูดไปแค่นี้ก็พอ
บอยอันมันซึมนี่มันทางมันแฉะคือเขา ตัดเป็นเบิร์มไปเลยตัดไปแล้วก็ชักชักว่าต้องลึกดอกชักเข็มเป็นร่องไปไหม แล้วก็เอาดินว่างๆแล้วก็เฮ็ดร่องน้ำให้มันพาเข้าไปได้ ยามเข้ามาปุ๊บมันจะได้นั่นเลย บ่ต้องชักลึกอ่ะ ฮะ
ลองน้ำซื้อ
เออเป็นร่องน้ำไป ร่องน้ำให้มันได้แนวที่เขาเป็นเบิร์มมาเลยไหม
คือว่าจะใส่หมวกไหมคือว่าใส่เดียว
สั่งมาว่าท่านหอดเลย โอ้หัวโลนหัวโลน <laughs> คือคนหัวล้านเนี่ยเนาะ มันมีหมวกไหม <laughs> อะไรครับดำกรีน
ยินข่าวว่าแรง
แรงแรงแรง
แรงจมโป่งเลย
<laughs> เป็นกับรถเด้บ่ได้เป็นกับคนขับเด้ผู้ใดขับก็แห้งคันนี่
คนขับ เครื่องเครื่องละก็หาเราคนขับสองร้อยสี่
<laughs> ใครขับก็แรงครับดำกรีน ไอ้ฮิงนี่ติด กักตัวครับ <laughs> ไม่ได้มาครับไอ้ฮิง ก็เลยได้เสียน้อยมาขับแทนครับเสียน้อยนี่แต่ก่อนก็ขับให้กับทีมงานโทนหนึ่งนะ อยู่กับทีมงานทัวร์หนึ่งรุ่นเดียวกันกับผมนะครับ เสียน้อย ได้ข่าวว่ามี plan จะออกรถดำครับ ยังจวดจ้านเหมือนเดิมครับนี่ เขียวมรกตครับ ไม่ธรรมดาครับ แต่เปลี่ยนเปลี่ยนเครื่องมานี่ ไม่มีจุกจิกครับ ทำงานตักวันละร้อยก็เที่ยวร้อยก็เที่ยว ช้าๆได้พระเล่มงามครับนี่เรื่อยๆเรื่อยๆแต่ไม่มีสะดุดนะ <laughs> อนาคตนี่ถ้า เสียมือใหม่อยากเล่นรถนะครับ ซื้อของปาตุงไปเนี่ยไม่ผิดหวังนะครับ ในราคาที่ว่าไม่สูงมาก ถ้าอนาคตปาตุงเล่นคันใหม่นะ ใครที่ซื้อคันนี้ไปนี่ผมว่าสุดยอดมากนะครับนี่ เพราะว่าไม่มีจุกจิกครับทำงานได้ทั้งวัน เอาถอยมาใส่เลย <laughs> เออใส่สักสองตักสิ ใส่สองตักเลยสองตักเออจัดไป <laughs>
เอ็งจับรถมามันสิถอยมาใส่ดินเลย
ใส่สองตัก เอากี่ตักปะ
ตักเดียวพอ
ตักเดียวปะ
เอ็งถอยรถมามันสิถอยมาใส่
เออ
โอ้ยประมาณครับ
โอ้ยน้ำมัน
ใช่ใช่ยังไม่มาป่ะ
ยังครับ
โอ้ยลูกชาย
ลูกชายสายเสมอ
สายเสมอ
ก็แล้วแต่คนละสองสามเดียวแล้ว
โอ้
ครับปิดเครื่องนั่นหรอ
ฮะ
จำครับ
โอ้ย
ธรรมดาเลยต้องต้องชวนเขาว่า
นี่ครับปาตุง
ต้องเอาไอ้ไอ้นั่นน่ะเปิดน้ำ
เอาอะไร
เอาจอบอะไปขุดขุดขุด
<laughs>
อยากโทษกับพี่ลงไปเลยเหรอ
เดี๋ยวให้ปาตุงเอาจอบไปขุดที่
เราขุดขุดขุดแล้วก็ ดูโอ้ยมาเร็วใส่เทตรงไหนจ่ะ
ที่ของตลาดมั้ง
อ๋อ
ตามเด้อสายเดียว
<laughs>
ดีเลยจริงๆ
เกือบสามเรา
ว่า
สายจวดเนาะ
นี่ตลาดอ่ะ
แต่ว่าคุณคุณชายของเงิน เสียยังว่าท่านเลย
<laughs> แบบนี้รวยแน่ ขับแบบนี้รวยแน่ยังไม่เสด็จเลยสามโมงแล้วยังไม่เสด็จ
วันนี้วันพระ
นี่ โอ้วันพระตื่นสายป่ะ
ตื่นสาย
น้ำมันป่าตุงเติมวันละสี่แกลลอนครับ
นั่นแหละ
เหลือๆป่ะ
เรือครับ
โอ้ คือดีเถอะประหยัดเถอะ
มันอยู่ที่คนขับ
ใช่ไหม
ครับ
โอ้
คนขับคนเนี้ยมันใช้ได้เลยอ่ะ
ประหยัดน้ำมันเนาะ
มันเติมน้ำไปด้วย
<laughs>
<laughs>
วันละร้อยก็เที่ยวเลยป่ะ
มันร้อยไปเที่ยวมันเติม
โอ้ยิ้มแฉ่งเลยเนาะ
เติมน้ำไปด้วยเหรอ
ฮะ ยิ้มไม่หุบเลยเนาะ วันละร้อยก็เที่ยวป่าตุงครับ
นู่นคนนู้นน่ะยิ้มไม่หุมหนึ่ง
<laughs>
เอ้ยเอาน้ำเติมลงไปด้วย
ไม่ ตักวันละร้อยก็เที่ยวตักเยอะไปหรือเปล่า
โอ้ยจานจัดให้แล้ว
ฮะ
เยอะจานหกสิบเดียวเลยยากเลย
อืม
เฮ้ย
<laughs>
รถร้อยก็ต้องร้อยเที่ยวรถร้อยยี่ก็ร้อยยี่สิบเที่ยว
อ๋อ
กันได้แล้วก็เงาไม่ใช่เลย
เออ
เออ
รถอ่า ร้อยสามก็ร้อยสามสิบเที่ยว
แล้วแล้วปีที่แล้วทำไมไม่ใช่รถร้อยป่ะ
รถหกสิบ
<laughs> รถหกสิบ
แล้วมีได้กิโลไทยดูการสองก็ มันจะ
โอ้ทำเรื่อง
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับ
มาเลย
ครับคลิปนี้สวัสดีครับ
มาดัก